เพียงไปถึกมือถึกมือเราเนาะถ้าเพียงไปทุกมือทุกมือทุกวันเราได้นเนาะเลี่ยนไปทุกวันเราได้เั่นเนาะอื่มอึมได้ช่องเดือดเมื่อวานนี้ไอ้ก็เริ่มคำโหม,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 มาแต่วันนี้พุ่แล้วฉั่นเนาะเมื่อน,นี้ไอ้ก็คำโหไล่อีกฉันเนาะ ไอ้กะคนเก่งอีกจะ่งจะน้อยไปไอ้กะนั่งนั่งแล้วไปไอ้กะคันจะ่งคันแล้วไปไอ้กะย่างแบบนี้นะย่างเตะบาดเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะอื้มฮุ้ยฮุ้ยฮุ้ย เอ้าทนแต่เพียงออเมียเธอแต่เพียงเธอไหนฮึฮันนน่ะเห้แมเป็นด้วยอ้ฮึใจแงหลบเออเออแล้วสวยเนอะมาน้อยเถอโอ้เป็นอนี้นะเออแท่นะ จะหายก็เนาะะเออดอกๆอยู่เนาะฮึ้เฮ้ยเฮ้ยวัวชุ้งอยูอยอยย่เฮืนอนโอ้ยแพงนะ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 ไอ้แพงนะแพงนะนไอ้แพงไอ้เม่ยน่ะช่างเด็ดไอ้แพงไอ้เม่นะจามพัดพัดจามพัดพัด Ng mấy đâu mấy đâu mấy đâu mày. Oh, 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 xem này, oh, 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 này. Tháo oh, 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 này. oh, khơi nói ai oh, xem oh, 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 ai oh, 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 ไอ้มาวินลมเก่งนะก็เนี่ยมาเด้อมาเดินเจนี่ลานก้าขึ้นหัวท่าเท้าดีเจนี่ลานขึ้นหัวท่าเท้าดีจจนี่เท้าเอ้ยมาเยอะเจนี่ใครเครื่องได้เงินได้ลายเด้อจจนี่ได้เงินได้ลายเด้อจจนี่เอาเงินมาซื้อเพื่อให้ไอ้มาวินเด้อยเจนี่ไอ้มาวินคนเก่งนี่เนาะ ขี A ้อ้ยนยิ L, ่เอ้ยนนี A ่ยนะฮะพึ่งเนียนใช่เปล่อืมอู้อู้อู้อืมมื่อื่นอีแม่ปะเราได้มื่อื่นน่ะมื่อื่นอีแม่ให้ปะลูกเราได้มื่อื่นน่ะอีแม่ไปให้ปะเบ่งขึ้นห่อโอ้ห่อพระโอ้บอกท่าเสียงมาเด้อะท่าียงขี้ยนมาปึ้นหนึ่งวปล่าท่าแซงขี้ยนมาปึ้นงั้นเป้เอาล้านไหม อีนี่พาปะแล้วที่นน่นี่ถ้าเสงมาไว้นีถ้าเสียงมาไว้นั่เฮ้ถ้าเสียงมาไว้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 ินชินนี่